พ่อว่า ถ้าเราเป็นญาติกันจริงสมควรที่จะดูแลกันเพราะว่าดีกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันหรือทำให้กันเจ็บไข้ได้ป่วย สถานที่ที่ดีมีอยู่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ การที่จะสร้างคุณงามความดีก็มีอยู่ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ถ้า จะไปพึ่งพาอาศัยลูกหลานวงศาคณาญาติมันก็พึ่งได้ชั่วครู่ชั่วคราวนะลูก เกิดว่าวงศาคณาญาติเขาตายไปแล้วเราจะอยู่ยังไง การที่พึ่งตัวเองตัวนั้นพุทธเจ้าทรงบัญญัติ พึ่งตัวเองพึ่งอะไรล่ะ พึ่งตัวเองก็พึ่งทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ ที่ลูกได้กระทำไว้ที่พวกเธอได้กระทำไว้ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติเรียกว่ามหาบุญมหากุศลนั่นแหละตัวที่พึ่งพาอาศัยได้ตลอดไป ตัวนี้ใครก็ทำให้กันได้ยากลำบาก ทำให้กันได้แต่ว่ามันยากลำบาก หมายถึงการอุทิศบุญส่งกุศลให้มีความพึงพอใจคือได้คือทำให้ได้แต่มันได้ยากลำบาก แต่ถ้าเราทำเองเรามีทรัพย์สมบัติของเราเอง เราจะใช้จ่ายแบบไหน มันก็เป็นความสบายใจ ไม่ต้องไปคอยทรัพย์สมบัติกับคนอื่นไม่ใช่หรือลูกนะ อยู่อย่างนั้นลูกไม่มีทรัพย์สมบัติของตัวเอง เวลาที่ผู้ที่มีทรัพย์สมบัติก็คือวงศาคณาญาติที่เป็นมนุษย์เกิดล้มตายไปล่ะ อาหารที่พวกเธอจะได้กินจะได้อยู่ได้กินคืออะไรล่ะ บ้านก็ถูกทำลาย นั่นทรัพย์สมบัติต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่ของเราที่เราได้กระทำเอง มันเป็นของคนอื่นเขาทำให้หยิบยื่นให้ มันก็เลยได้ชั่วครู่ชั่วคราวแต่ทรัพย์สมบัติที่เราได้กระทำเองคือบุญคือกุศลตัวนั้น ขโมยก็ไม่สามารถขโมยได้ไฟก็ไม่สามารถไหม้ได้น้ำก็ไม่สามารถพัดหนีได้ลมก็ไม่สามารถพัดหนีได้ ไม่สามารถท่วมบุญท่วมกุศลหรือพัดหนีได้ นั่นในลูกมหาบุญมหากุศลที่เราได้ทำแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์วิญญาณก็ทำได้เทวดาก็ทำได้พวกยักษ์ ก็ทำได้ พวกผีฟ้าผีทรงผีแขนผีอะไรก็ทำได้ลูกนะ ไม่ใช่ว่าจะเลือกเฉพาะมนุษย์ หรือพวกเทพเทวาธรรมดา คือเข้าไปหมดธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าไปหมดครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุ ถ้าลูกเข้าใจเรื่องธรรมะมันก็มีความสุขนะลูกไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ต่างฝ่ายก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันสร้างความเมตตาต่อกันนั่นแหละคือบุญ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละคือบาปอกุศล ผู้ที่อยู่เป็นเจ้าก็ทุกข์และทุกข์ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากผู้ที่เป็นวิญญาณเป็นผีฟ้าผีสงก็ตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากต่อไป การที่สร้างบุญสร้างกุศลเป็นของตัวเองตัวนั้นแหละลูกเลิศประเสริฐที่สุด ทำใจ ให้มีแต่ความเมตตาถือว่านี่ก็คือพ่อนี่ก็คือแม่คือวงศาคณาญาติเคยเป็นลูกเป็นหลานหมุนเวียนเปลี่ยนไป ดูแลกันโดยธรรมตัวนั้นลูกนั้นตัวบุญเกิด บาปกุศล ที่เป็นเชื้อเดิมแห่งทิฏฐิมานะ ตัวนั้นก็จะค่อย หลุดล่วงไปเรื่อยๆหลุดล่วงไปเรื่อยๆนี่คือมหาบุญมหากุศลจริงๆลูกนะ ยิ่งกระทำยิ่งมีความสุขยิ่งเยอะยิ่งชุ่มเย็น ไม่เหมือนบาปกุศล ยิ่งเยอะยิ่งเร่าร้อนนั่นบุญยิ่งเยอะยิ่งชุ่มเย็น คือหน้ามือเป็นหลังมือต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แห่งความสุขและความทุกข์ ลูกเรียกว่าจะสร้างความสุขหรือจะสร้างความทุกข์สร้างความสุขดีกว่าลูก เอามหาบุญมหากุศลที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นมหา บุญมหากุศลที่เป็นทรัพย์เรียกว่าอริยทรัพย์ ในใจของเราดีกว่า ส่วนทรัพย์สมบัติที่เป็นของหยาบหรือเป็นของคนอื่นหยิบยื่นให้ เป็นบุญเป็นกุศลก็ตามมันยากลำบาก ที่จะรับและที่จะรู้จะเห็นกัน สมควรยิ่งกว่าว่าที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันถ้าพอรู้ว่าพอช่วยเหลือกันได้ ตัวนั้นจะเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ นำพาให้เราอยู่แบบมีความสุขด้วยความชุ่มเย็นแห่งความเมตตา เวลาที่จุติเคลื่อนย้ายภพภูมิก็เข้าสู่คติแห่งความชุ่มเย็น และสุดท้ายบั้นปลายก็คือดับเย็นคือดับความเร่าร้อนเข้าสู่มหาปรินิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าต่อไป นี้มันก็อยู่อย่างนี้ลูกมันก็มีแต่ความทุกข์ต่อไปความทุกข์ต่อไป ถ้าวิญญาณ ที่เป็นวงศาคณาญาติของแม่อำนวยบัวใหญ่รักษา แม่บุญมีบัวใหญ่รักษา ที่อยู่บ้าน ฟังพ่อให้ดีนะลูกนะ เธอได้กินอะไรที่ กินไปแล้วมีความชุ่มเย็นไหม มือที่มา กับแม่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ตาม พ่อจะพูดให้ฟังว่าลูกกินน่ะ ที่บ้านน่ะลูก มีความรู้สึกว่าชุ่มเย็นไหม กินอะไรมันชุ่มเย็นไหม พ่อไม่เห็น ถ้ามันชุ่มเย็นนี่ผู้เป็นวงศาคณาญาติก็จะชุ่มเย็นด้วยนั่น เพราะถือว่าเราเป็นญาติกันแสดงว่าลูกเร่าร้อนวงศาคณาญาติจึงเร่าร้อนเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าวิญญาณมีบุญมีกุศล ผู้ที่เป็นวงศาคณาญาติก็ชุ่มเย็นใจก็เย็นกายก็เย็นไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ใช่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติถึงการดูแล ในวงศาคณาญาติไม่ว่าจะเป็นวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ดูแลกันมนุษย์ทำบุญให้เทวดาทำบุญให้วิญญาณ วิญญาณก็ดูแลมนุษย์ เมื่อได้รับสิ่งที่ดีตอบก็พึงที่ตอบสนองแห่งคุณงามความดี วิญญาณก็เช่นเดียวกัน เมื่อ มีวงศาคณาญาติมาทำบุญให้ เราก็ต้องดูแลเขาตอบแทนเขา เรียกว่าเป็นอุปการะคุณ เทวดาก็ต้องดูแลมนุษย์มนุษย์ต้องดูแลเทวดา พวกวิญญาณก็ต้องดูแลมนุษย์มนุษย์ต้องดูแลวิญญาณเป็นของธรรมดาไม่ใช่เหรือลูก จะไปทะเลาะเบาะแวงทะเลาะเบาะแวงกันทุบตีกันเฆี่ยนตีกันทำไม พระจอมขมังเวท หรือพวกหมอทำหมอไม่ทำก็ตาม ทำไมต้องทะเลาะเบาะแวงกันทำไมต้องตบตีกัน เพราะวิญญาณเข้ามาเขาก็ต้องการสิ่งนี้เขาต้องการสิ่งนี้เราก็พูดให้เขาฟังที่ว่าสมควรไม่สมควรนะ เพราะเราเป็นญาติกันนะ ที่จริงพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นี่ให้มนุษย์ช่วยเทวดาให้มนุษย์ช่วยวิญญาณ เมื่อ มนุษย์ช่วยเทวดาเทวดามีความสุขก็ตอบแทนอุปการะคุณ เมื่อมนุษย์ช่วยวิญญาณวิญญาณมีความสุขวิญญาณกลุ่มนั้นก็ตอบแทนผู้มีอุปการะคุณ ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นแหละคือธรรมลูกเนี่ยเราเป็นญาติกัน หรือจะเอายังไงอีกนี่เราคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้ทุบกันเฆี่ยนตีกัน อย่าเป็นจะตายก็เอาใส่หม้อใส่อะไรฝังดิน ถ่วงน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะกระทำที่มันผิดธรรมผิดวินัย นี่พ่อว่านี่สมควรยิ่งนะลูกนะที่จะดูแลกันสร้างความเมตตาต่อกัน ไม่งั้น การเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะไปหาสิ่งที่เล่าร้อน หาสิ่งที่มีความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เลย การช่วยกันเกิดชาติไหนมันก็ได้ช่วยกันตลอดนะลูก เจ้านี้เคยช่วยเขาอ้าวเกิดชาติต่อไปเราตัวละกรรมลำบาก ผู้ที่เราเคยช่วยเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามเป็นวิญญาณก็ตามเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็ตามก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นั่นลูกหมุนเวียนเปลี่ยนไปในการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่านะ ถ้าวิญญาณเข้าใจเจตนา ดีของพ่อวิญญาณ จะต้องพร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ สละ สถานที่ที่ไม่เป็นมหามงคล ที่เรียกว่าสถานที่อัปมงคลเข้าสู่สถานที่มหามงคลพุทธปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะนั่นในลูกคือคุณงามความดีของลูกล่ะ ลูกจะพบกับความสุขแสงสว่าง สว่างสวัย สว่างสวัยตัวนี้ถ้าจะเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็ไม่สว่างสวัยเท่านั้นลูก ดวงเดือนดวงดาวโอ้ยคนละลูกไม่สว่างสวัยเท่าเพราะความสว่างสวัยของบุญของกุศลนี่มันมี อลังการขนาดมีมากขนาดนั้นนะ ถ้าจะบอกว่าอลังการก็อลังการที่สุดจนประมาณไม่ได้นั่นแหละ นี่คือแสงสว่างจากมหาบุญมหากุศล ถ้าลูกอยู่อย่างนั้นมันก็จะมืดบอดต่อไปมืดบอดต่อไปเหมือนพระอาทิตย์ กำลังที่จะตก แต่ถ้าลูกตั้งใจสร้างคุณงามความดี ก็เหมือนพระอาทิตย์อุทัย นั่น ลูกจะเอาอย่างไงก็แล้วแต่ใจลูกพ่อไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ก็ถือว่า ทุกคนเป็นญาติทุกดวงวิญญาณเป็นญาติ ไม่ใช่คนอื่นไง ช่วยกันดีกว่าที่จะทำลายกัน ก็แล้วแต่ว่าลูกอยากคิดยังไงกับพ่อเนี่ย พ่อไม่ได้คิดทางด้านอื่น คิดทางด้านที่ดี อยากให้ลูกทุกตน พบกับแสงสว่าง เดี๋ยวนี้ลูกมันก็อยู่ในโลกที่มันมืดอยู่ สถานที่มหามงคลเป็นสถานที่ที่ให้ลูกเห็นแสงสว่าง ออกมาจากที่มืด ออกมาจากถ้ำมาพบกับแสงสว่างบ้างที่ลูกนั้น ดีกว่าที่ลูกจะพากันอยู่อย่างนั้นตกระกำลำบากอยู่อย่างนั้น จะเอาอย่างไงพ่อไม่เข้าไปก้าวก่ายลูกพ่อพูดให้ฟัง ก็แล้วแต่ใจของลูก ลูกตัดสินใจกันเอาเอง เพราะลูกเป็นญาติกันพ่อเพียงพูดให้ฟัง หาทางช่วยญาติไม่ดีเหรอ ถ้าลูกมีบุญลูกก็ช่วยญาติที่เป็นมนุษย์ได้ ถ้ามนุษย์มีบุญก็สามารถช่วยญาติที่เป็นวิญญาณได้ ต่างฝ่ายก็ต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นั่นแหละคือธรรม ธรรมะที่พระเจ้าทรงบัญญัตินะ ลูกจะเอาอยัางไง ลูกตัดสินใจกันเอาเอง ก็แล้วแต่ลูกนะพ่อแม่ก็ไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟัง ถ้ารักญาติก็พึง ปฏิบัติแต่คุณงามความดีแล้ว แผ่เมตตาให้กับญาติญาติที่เป็นมนุษย์ ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลวิญญาณในการทำบุญทำกุศล รักษาศีล เอาบุญเอากุศลให้กับวงศาคณาญาติที่เป็นวิญญาณ มันต้องช่วยกันนะลูกไม่ใช่ว่าจะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน นั่นงาน ทั้งโลกนี่ ถ้าจะพูดถึงมันไม่มีที่จบสิ้นหรอกลูก งานทางธรรม ที่เป็นมหาบุญมหากุศลเป็นสิ่งที่จบสิ้นได้ เมื่อบุญเต็มก็สามารถเข้าสู่คติที่มีแต่ความสุขตลอดอนันตกาลคือเมืองพุทธนิพพานได้ แต่งานทางโลกนี่อ๋อไม่มีทางที่จะสิ้นสุด เดี๋ยวก็เอานั้นเดี๋ยวก็สูญเสียตัวนี้ เดี๋ยวก็ได้ตัวนั้นคืนมาเดี๋ยวก็สูญเสียไปอีกมันก็อยู่งี้แหละ มันก็แล้วแต่ใจลูกนั้นพ่อพูดให้ฟัง ถ้าลูก คิดว่า พ่อเป็นญาติหรือผู้ที่มาทำบุญเป็นญาติ ก็พึงใช้ที่ใช้กำลังใช้ปัญญาเอา ที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย เราจะช่วยญาติไหมหรือเราจะทำลายญาติ เมื่อเราทำลายญาติมันก็เราทำลายตัวเองนั่นแหละ ถ้าเราช่วยญาติมันก็เราช่วยตัวเองนั่น ถ้าเราฆ่าญาติมันก็ฆ่าตัวเองนั่น มันก็จะอยู่ที่เราเท่านั้นลูกนั่น ถ้าคิดว่า เขาคือญาติเราเราก็ช่วยเขาดีกว่า แต่ถ้าเขา ถ้าเราไม่ช่วยเขาตอนนี้ แล้วเราจะมีความสุขได้ยังไง เมื่อเห็นญาติตกระกำลำบากใช่ไหมล่ะ ก็แล้วแต่นะลูกนะพ่อพูดให้ฟัง แล้วแต่ใจของลูกที่จะพินิจพิจารณาเอาเอง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเชื้อสายของญาติ พ่อไม่เข้าไปก้าวก่ายเพียงพูดให้ฟัง ไม่มีใครที่จะทำร้ายได้เพราะเป็นเชื้อสายของญาติ ผู้ที่ให้บุญได้ก็คือญาติ เหมือนเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสาร นี้ก็เหมือนกันลูกนั่น นี่คือพ่อเพียงพูดให้ฟัง แล้วแต่ลูกจะตัดสินใจกันเราเองคือไม่มีใครที่จะช่วยกันได้นอกจากญาติช่วยกันไง เหมือนเปรตที่เป็นญาติพระเจ้าพิมพิสาร แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ญาติต้องช่วยกันหลวงปู่ก็ไม่สามารถช่วยพวกเธอได้เพียงพูดให้ฟัง แล้วแต่พวกเธอจะตัดสินใจกันเอาเองช่วยกันยังไงพ่อก็แนะวิธีให้ หรือจะเอาอย่างไงก็แล้วแต่ลูก เพราะผู้เป็นญาติก็มาทำบุญให้แล้ว เห็นมหาบุญมหากุศลเห็นกองบุญกองกุศลก็สมควรที่จะอนุโมทนา ถ้าจะอยู่กับพ่อพ่อก็มีที่พักที่อาศัยให้ถ้าไปเกิด ก็ให้ระลึกถึงสถานที่ที่มีแต่ความสุขก็คือพระพุทโธ ระลึกถึงพระพุทโธได้ก็ดับแห่งความทุกข์ทั้งมวล นั่นในความสุขที่ ยอดที่สุด ถ้าจะพูดถึงความยอด สุดยอดที่สุด ก็คือพระพุทโธ ไม่มีสถานที่ที่ไหนที่จะสุขเท่ากับพระพุทโธ เพราะพระพุทโธนี้ นรกไม่กล้าเปิดประตูปิดประตู
โอ้ยนอล่ะกำแพง